สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานทางฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขา พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยไม่จะเปิดฝั่งคุณเป็นฝั่ง Feminine เนาะ และฝั่งเขาเป็นฝั่ง Masculine นะคะ แต่ว่าไพ่ตัวตนของคุณในวันนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ของชาวราศีเมษดูเหมือนพลังงาน Energy อะค่ะ สลับที่กัน ในที่นี้หมายถึงคุณมีความ มีความเป็นผู้นำ แล้วเขามีความเป็นผู้ตามมากกว่านะคะ อืม แล้วดูเหมือนพลังงานของคุณเนี่ย เหมือนเป็นคนที่ฟื้นฟูได้เร็วอะค่ะ คิดได้คิดเร็ว เหมือนมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบเนี่ย คุณจะ ถ้าเกิดว่าทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนี่ คุณจะประมวลผลได้อย่างรวดเร็วมากๆว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะเหตุใดถึงเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะ แล้วทำยังไง ถึงจะฟื้นฟูออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นได้ เหมือนคุณคิดเร็วมาก หาทางออกให้กับสถานการณ์ได้เร็วมาก มากกว่าเขานะคะ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่เก้าดาบนี่แหละ คุณอาจจะเคยจมอยู่ในช่วงที่คิดไม่ตกนะคะ เป็นกังวลเครียดนอนไม่หลับ เป็นทุกข์ เป็นเศร้า คิดเยอะคิดตีกันในหัว แต่ท้ายที่สุดแล้วเหมือน เหมือน เหมือนคุณรักตัวเองอะค่ะ แล้วคุณเข้าใจว่าสถานการณ์เนี่ยมัน มันเหมือนคุณสามารถมองสถานการณ์ใน ในมุมที่เป็นบวกได้อะ อ๋อ มันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เพราะ เพราะเขาเติบโตมาแบบนี้นะ เขาพูดแบบนั้นเนี่ยคุณเสียใจ แต่ว่าการที่เขาพูดแบบนั้นเนี่ย เพราะเขามีมุมมองความคิดแบบนี้นะ กลายเป็นว่าคุณเข้าใจ คุณเข้าใจสถานการณ์ ทำให้คุณ move on ได้เร็วนะคะ จากสถานการณ์ความเจ็บปวด ตอนนี้คุณกลับมาเหมือนคุณกลับมาแข็งแกร่ง นั่งอยู่บนบัลลังก์ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ บางคนเป็นพลังงานทางฝั่งคุณที่จะก่อให้เกิดการ reunion อืมเป็นพลังงานที่คุณเข้มแข็งได้เร็วกว่า คุณเข้าใจสถานการณ์ได้เร็วกว่า แล้วคุณเหมือนมีทางออกอะค่ะ คิดออก พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะติดต่อไปเนี่ย เป็นพลังงานที่ติดต่อไปได้นะคะ ดูเหมือนพลังงานทางฝั่งเขาจะรอ จะกำลังรอให้คุณติดต่อไปเหมือนกัน อย่างที่แม่บอกไปตอนต้นนะ พลังงานทางฝั่งเขาดูเป็น เป็นผู้ตามมากกว่านะคะ ดูเป็นเฟมินินมากกว่าเนาะ อืม แต่ว่านั่นแหละถ้าเกิดว่าเขาตอบรับ เขาต้องเหมือนเป็นพลังงานที่ตอนนี้เขาต้องการคุณแหละ แต่เขาต้องการคุณที่เป็นคนใจดีใจเย็นอ่อนโยนกับเขาอะค่ะ เขาอยากให้คุณเข้าใจสถานการณ์ทางฝั่งเขาอะเนาะ มาดูสิ ไพ่ what to expect ถ้าคุณกำลังคาดหวังว่าอยากให้เขายัง ยังรอคุณอยู่จังเลย เขารอนะคะ เขารอแล้วเขายังรู้สึกโหยหาพลังงานของคุณอยู่ แต่เขาไม่อยากได้ยินน้ำเสียงที่ต่อว่าเขา ไม่ได้อยากได้ยินเรื่องราวที่คุณหยิบยกเรื่องราวการกระทำที่ผิดพลาดของเขา คำพูดที่ผิดพลาดไปของเขามา มาพูดมาคุยกันอีกครั้งอะค่ะ ถ้ามีการหยิบยกขึ้นมาพูดอีกครั้งก็ต้องเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ ถึงจะไปต่อด้วยกันได้อะเนาะ พลังงานของตัวคุณเองนะวันนี้เนี่ย ไม่รู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ ไม่อยากที่จะสูญเสียพลังงานของคนคนนี้ไปนะคะ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกร คุณรู้สึกไม่โอเคที่จะไปต่อคนเดียว หรือว่าไปต่อโดยที่ไม่มีเขา แต่คุณก็เหมือนต้องเข้าใจอะค่ะว่าพลังงานทางฝั่งเขาเนี่ยเขากำลัง เขากำลังอยู่ในช่วงที่ทุกข์ยากที่เขากำลังลำบากอะค่ะ กับการทำความเข้าใจกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มัน มันเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากทั้งกับทั้งสองฝ่ายนะคะ อืม แต่ว่าพลังงานทางฝั่งคุณเนี่ยเหมือนดูเหมือนจะเข้าใจ move on ได้เร็วกว่า แต่ถ้าพูดกันในเรื่องถึงความรู้สึกรักความรู้สึกดีๆนะคะ พลังงานของคนทั้งคู่ยัง ยังรอคอยกันและกันอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆมอบให้แก่กันและกันอยู่ หกเหรียญนะคะ ไพ่ใบแรกของเขาก็เป็นไพ่ Justice เนาะ เป็นไพ่ของความเท่าเทียมนะคะ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีสถานการณ์ที่พูดกันเมื่อไหร่ก็ต้องเถียงกันตลอดเลย พูดกันเมื่อไหร่ก็ต้องใส่อารมณ์มีอารมณ์หงุดหงิดเข้ามาแทรกตลอดเลย ทำให้ยิ่งเกิดความรู้สึกแย่ๆขึ้น The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ เหมือนเขาไม่อยากเห็นภาพเหล่านั้นนะคะ Strength เป็นไพ่อุปสรรคปัญหานะคะ ไพ่ของชาวราศีสิงห์เนาะ นี่แหละ ถ้าเกิดว่าจะรอให้เขาเข้มแข็งนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานเลย เพราะตอนนี้พลังงานของเขาดูอ่อนไหวนะคะ ราชาถือถ้วยเนี่ย เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก The Star ไพ่ของชาวราศีกุม อืมจะต้องใช้ความอดทน จะต้องใช้ความเข้าใจเยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้มีการติดต่อไปหาเขาแล้วได้มีการพูดคุยกัน อืม แต่ว่าจะมีการตอบรับนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มีการติดต่อไปเนี่ย แต่เขาภาพที่เขาเห็นคืออยาก อยากคุยกันดีๆ ไม่ ไม่ค่อยอยากคุยเรื่อง เรื่องในอดีต เรื่องความผิดพลาด เรื่องราวแย่ๆสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะก้าวผ่านมันมาได้แล้วก็ตาม คุณสามารถพูดถึงมันโดยที่ไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ตาม แต่สำหรับเขาเนี่ยมันยังดูยากอยู่นะคะ มันยังดูเป็นความเจ็บปวดอยู่ เขาจมอยู่กับอารมณ์อะค่ะ ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึก ความเจ็บปวดอืม จะต้องคอยประคับประคอง จะต้องใช้ความเข้าใจเยอะมากๆนะคะ สองเหรียญ The High Priestess ถึงจะมีโอกาสได้ไปต่อกันได้ อืม มันมีโอกาสที่จะได้ไปกันต่อนะคะ ถ้าคุณสามารถใจเย็นกับเขา ทำความเข้าใจกับ เพราะว่าช่วงเวลาของเขาอะค่ะ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยารักษาในตอนเนี้ย แต่ต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษานะคะ จะต้องช่วยกัน อืม ใส่ความพยายามร่วมกันเยอะมากๆนะคะ ใส่ความเข้าใจเยอะมากๆเลย ดูพลังงานทางฝั่งเขากัน เนี่ยไพ่ในอดีตเห็นไหมของเขาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เขาจมอยู่กับความคิดที่หลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย เรื่องไหนจริงไม่จริงไม่รู้ตอนนี้เขาเหมือนแยกแยะไม่ได้อะค่ะ เขาไม่สามารถทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้รวดเร็วเท่าคุณนะ แล้วเหมือนเขาจมอยู่แต่กับความเจ็บปวดความเสียใจอะค่ะ แล้วมัน มันมีแต่พลังงานลบๆอะเนาะ เขาต้องการคุณเนี่ยเห็นไหม เขาต้องการ The Empress เขาต้องการพลังงานความรักความอบอุ่นความเข้าใจจากคุณ เขารู้ว่าถ้วยมัน มันล้มลงแล้วอะ มัน มัน มันเกิดความผิดพลาดขึ้นแล้วอะ แต่ว่าณตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะเหมือนให้คุณมาพูดเรื่องราวเหล่านั้นใส่หน้าเขาอะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดด้วยอารมณ์โกรธก็ตามนะคะ แต่ว่าสำหรับเขามันคือความเจ็บปวด อยากได้ยินเหมือนเขาอยากได้ยินคำว่าไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรจากคุณเยอะมากๆ ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย Justice ไพ่ของชาวราศีตุล อืม เขายังรู้สึกเหมือนกันกับคุณนะคะ เขายังอยากไปต่อ ไม่ว่าตอนนี้มันดู มันดูเจ็บปวด มันดูยากลำบากยังไงก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากไปต่อ ยังอยากพยายามต่อ หกไม้อืม เนี่ยดู ดูจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกัน เขารอ เขารอให้คุณติดต่อไป เขาก็จะพยายามด้วยเหมือนกัน ยิ่งเขาเห็นว่าคุณใจดีกับเขาอะค่ะ เขายิ่งจะอยากทำให้ตัวเองดีขึ้น อยากพัฒนาตัวเอง ให้เก่งขึ้น ให้ ให้แข็งแรงขึ้นนะคะเขายิ่งมีกำลังใจอะค่ะ ราชาถือถ้วย The World อืม เหมือนกันเลย เขากับคุณเนี่ยพอไม่มีกันและกันนะคะ รู้สึกเหงานะคะ ไม่อยาก ไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีกันและกัน ตอนจะนอนเนี่ยรู้สึก หมดแรงอะค่ะ แต่ก็นอนไม่หลับ อืม เขารู้เนี่ย เขารู้ว่าพลังงานความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน มันมีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายรออยู่ข้างหน้าค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ สิ่งที่มีค่าสำหรับคนทั้งคู่ได้ ได้ดีอะค่ะ The World ไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ราชาถือดาบ เนี่ยเขากลัว สิ่งที่เขากลัวเลยคือการมีปากเสียงกับคุณ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน บางคนอาจจะ คุณอาจจะมองว่าการได้คุยกันเนี่ยคือการเคลียร์ใจเพื่อที่จะให้ได้ไปต่อ แต่ว่าอย่างที่เมย์บอกไปอะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาอ่อนไหวเกินกว่าที่จะรับแรงกระทบหนักๆได้อะค่ะ อืมเขาต้องการพลังงานบวกเยอะๆ เยอะๆเลย ให้เขารู้สึกดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง รู้สึกดีขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ เนี่ยจริงๆแล้วพลังงานของเขาก็เป็นคนเก่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย เขามองตัวเองแย่ค่ะ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก อืม เขาต้องการคุณ เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณ กำลังใจจากคุณ คำพูดดีๆจากคุณ คำปลอบประโลมอะค่ะ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ ความเข้มแข็งจากคุณ อืมเด็กถือเหรียญ เหมือนเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ไปตลอดนะคะ ไม่ได้อยากให้คุณเป็นพลังงานที่เข้มแข็งกว่าเขาไปตลอด ตัวเขาเองก็อยากให้ตัวเองยืนหยัดขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันในวันหนึ่งเนาะ อยากดูแลปกป้องคุณเหมือนกัน แต่ว่าณวันนี้เขาอ่อนไหวมากๆเลย Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ นี่แหละเป็นช่วงของการเยียวยารักษา อืม ถ้าคุณจะกลับเข้าไปหาเขาในตอนนี้ค่ะ จะต้องเข้าไปด้วย ด้วยพลังงานบวกแบบเต็มล้น ความเข้าใจนะคะ ความเข้าใจที่ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มาดูไพ่ข้อความกันนะคะ ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ You are my soulmate นะคะ คุณเป็นเนื้อคู่ soulmate ของเขา มันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ว่าเราเป็นของกันและกัน เขาขอโทษนะคะที่เขาหายไป เขาต้องการ เขาจำเป็นที่จะต้องเคลียร์เรื่องราวในหัวของเขาอะค่ะ เนี่ย มันไพ่เจ็ดถ้วยตะเกียเต็มไปหมดเลยเรื่องราวในหัวเขา จริงบ้างไม่จริงบ้างนะคะ เขาแยกแยะไม่ได้ Focused on money เออ พลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานและการเงินนะคะ อืม อาจจะเป็นตอนนี้หรือว่าในท้ายที่สุดจะเป็นพลังงานที่มั่นคง เขาพยายามที่จะโฟกัสกับการทำงานกับการหาเงินอยู่ด้วย Nervous นะคะ เขาไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าจะ ว่าจะต้องพูดอย่างไร ถ้ามีคุณอยู่ เขาต้องการคุณนะคะ แต่ถ้ามีคุณอยู่ข้างๆเนี่ย เขาไม่รู้เลยว่าเขาควรพูดอะไรให้มันดีอะค่ะ เขากลัวว่าพูดอะไรออกไปแล้วไม่เข้าหูคุณ หรือจะพูดออกไปแล้วทำให้คุณนึกถึงความเจ็บปวดที่เขาอาจจะทำพลาดไป เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอะไรแบบเนี้ย เขายังคงฟังเพลงที่ ที่คุณ ที่เคยแชร์ร่วมกันนะคะ มันทำให้เขารู้สึกได้เชื่อมต่อกับคุณ ตอนนี้ทุกอย่างมันดูเป็นปริศนาไปหมดเลยนะคะ เขา เขาไม่ ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดหรือรู้สึกอย่างไรอืม เขาไม่รู้เลยว่าเขายืนอยู่จุดไหนในชีวิตคุณนะคะ มันเต็มไปหมดเลยเห็นไหมในหัวของเขาเรื่องจริงเรื่องไม่จริงก็ไม่รู้ แยกแยะไม่ได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้คุณ คุณเนี่ยเหมือน เหมือนเขามองไม่ออกเลย เขามองตัวตนตัวเองไม่ออกด้วยซ้ำ ว่าตัวเขากำลังรู้สึกอย่างไรกับสิ่งไหน ตอนนี้มัน มันแย่ไปหมดทุกด้านเลยอะค่ะ จะให้เขามามองว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นคนอย่างนี้นะ คุณคิดอย่างนี้นะ คุณรู้สึกนะ เขายังมองไม่ได้อะค่ะ เขากลัว เขากลัวเนี่ย เขากลัวที่จะเปิดใจ กลัวว่าคุณจะรับไม่ได้ถึงสิ่งที่เขาเป็น ถึงอารมณ์ เขา เขากลัวอารมณ์ของเขาในตอนนี้ด้วย เขากำลังพยายามพัฒนาอยู่นะคะ เขาเป็นเขาเองนะคะที่ มีพฤติกรรมที่ไม่ดีใส่คุณนะคะ คุณ คุณถูกมาโดยตลอดเลยจริงๆแล้วเนี่ย เขาแค่ยังไม่ ยังไม่แข็ง แข็งแรงพอที่จะยอมรับมัน อืม นี่ไง เห็นไหม คุณ คุณเหมือนเป็นบ้านสำหรับเขานะคะ เขารู้สึกอบอุ่น I'm single เขาไม่มีใครนะคะในตอนนี้ บางคนรู้สึกโดดเดี่ยว อืม เขานึกเหมือนเขาโหยหาอย่างที่ไม่บอกไปตอนต้นนะคะ เหมือนเขาโหยหาพลังงานความอบอุ่นใจดีจากไพ่ The Empress จากคุณ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย